ประโยชน์ของอัญชัน สรรพคุณดีๆที่คุณควรรู้ อัญชันมีประโยชน์มากครับในการช่วยดูแลสุขภาพ และยังสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม ขนม ของหวาน อาหารก็สามารถทำได้หลายเมนูเลยครับ และเราจะมาบอกถึงประโยชน์ของมันว่ามีอะไรกันบ้าง ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ มันสามารถช่วยบำรุงร่างกาย และสามารถช่วยดูแลสุขภาพได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ประโยชน์ของอัญชันมีดังต่อไปนี้ครับ มีส่วนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย และเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง ใช้ภายนอกสามารถช่วยลบเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำได้ เมื่อรับประทานเป็นประจำสามารถช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง มีประโยชน์มากครับ บำรุงโลหิต มีประโยชน์ครับ ช่วยบำรุงเลือด สามารถนำไปสระผมได้ ช่วยบรรเทาอาการผมร่วงครับ ใช้เป็นตัวช่วยเสริม สามารถช่วยทำให้หนวดเคราแข็งแรง และสามารถเร่งการเจริญเติบโตของเส้นขนได้ครับ มีประโยชน์ครับ ช่วยบำรุงหลอดเลือด นอกเหนือจากนี้ยังสามารถช่วยบำรุงหัวใจได้อีกด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับประโยชน์และสาระในครั้งนี้ ถ้าหากคุณมีข้อคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิป หรือต้องการติชมประการใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ